ถ้าอนาคตมีต้อกระจกต้องเปลี่ยนเลนส์ตาเทียมจะมีผลกับเลสิกไหมคะก็แน่นอนนะคะการทำเลสิกเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะถ้าทำแบบปิ้งย่างเนี่ยแบบนี้อาจจะมีการกระเจิงแสง higher order aberration ได้สูงกว่าการทำ ReLEx SMILE ที่ใช้เฟมโตตัดผิวเรียบเลย ซึ่งการกระเจิงแสงเนี่ยแหละคือตัวที่จะบอกว่าเราเนี่ยเปลี่ยนต้อกระจกแล้วเราจะใส่เลนส์ตาเทียมตัวไหนได้ไม่ได้นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเลนส์ตาเทียมเขาพยายามลดการกระเจิงแสงและอยากทำให้เหมือนธรรมชาติใช่ไหมคะสมัยก่อนเลนส์ตาที่อยากเห็นเหมือนธรรมชาติใกล้กลางไกลเหมือนตอนเราสาวๆเนี่ยก็จะแบ่งแสงเยอะๆซึ่งตัวการแบ่งแสงเนี่ยก็จะทำให้เกิดแสงกระจายกลางคืนค่อนข้างมากนะคะซึ่งกลุ่มเนี้ยคนทำเลสิกที่มีการกระเจิงมากอยู่แล้วมาเจอกันกระเจิงเจอกระเจิงก็คงไม่เหมาะนะคะปัจจุบันก็เลยแนวโน้มเนี่ยเลนส์ตาเทียมเขาจะเปลี่ยนไปให้มีการกระเจิงแสงน้อยลงหรือว่ากลุ่ม อี ดอฟ ที่เห็นได้กว้างก็จริงเช่นไกลถึงกลางแต่ยังให้เห็นใกล้มากๆไม่ได้ก็ลดการกระเจิงซึ่งกลุ่มคนที่ทำเลสิกมาปิ้งย่างหรือมีการกระเจิงแสงเยอะก็อาจจะเลือกได้เป็นกลุ่มเลนส์ อี ดอฟ แต่ถ้าเลนส์ที่แบ่งแสงเยอะๆละเอียดละเอียดกระจายกลางคืนเยอะแบบนี้อาจไม่เหมาะค่ะ